นานา no no นานา มองไปก็เห็นแต่โรคระบาดในหัวใจของมันชักเริ่มเหน็บหนาวมองไปมองไม่เห็นเส้นทางสถานการณ์ยิ่งทำให้ใจฉันไหวหวั่นอยากให้เธอเยียวยาฉันสักทีในใจก็รู้ดีไม่ใช่เรื่องง่ายได้ อยากให้ช่วยมาตั้งนานนานนานตอนนี้ยังไม่มาในใจชักไหวหวั่น ในใจของฉันบอก อยากให้เธอเยียวยาแต่ฉันวิงวอนกับเธอได้เพียงสายตาเยียวยาหน่อยได้ไหม อย่าปล่อยให้ตัวฉันคอยเธอก็รู้ทั้งหัวใจเงินในกระเป๋าฉันใกล้หมดแล้วอยากได้ยินว่าเยียวยามากกว่านะจ๊ะเธอนั้นก็รู้ดี เยียวยาฉันสักทีได้ไหมเธอ ก็ตอนนี้ฉันกลัวว่าฉันจะนอนอดตายแต่ฉันไม่มีเงินเยียวยามาคอยช่วยฉันดอกเบี้ยราคาที่ต้องจ่ายทุกวันโลกที่ไม่มีเงินช่างแสนจะว่างเปล่าอยากให้เธอเยียวยาฉันสักทีในใจก็รู้ดีไม่ใช่เรื่องง่ายได้ อยากให้เธอเยียวยาตั้งนานตอนนี้มันไม่มาในใจชักไว้วัน ในใจของฉันบอก อยากให้เธอเยียวยาแต่ฉันวิงวอนกับเธอได้เพียงสายตาเยียวยาหน่อยได้ไหม อย่าปล่อยให้ตัวฉันคอยเธอก็รู้ทั้งหัวใจเงินในกระเป๋าฉันใกล้หมดแล้วอยากได้ยินว่าเยียวยามากกว่านะจ๊ะตัวเธอนั้นก็รู้ดี เยียวยาฉันสักทีได้ไหมเธอ นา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  นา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  นา นานา นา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  นา เยียวยาหน่อยได้ไหม อย่าปล่อยให้ตัวฉันคอยเธอก็รู้ทั้งหัวใจฉันใกล้หมดเงินอยู่แล้วตอนนี้อยากได้ยินว่าเยียวยามากกว่านะจ๊ะคำนี้เธอรู้ดี เยียวยาฉันสักทีได้ไหมเธอ เยียวยาหน่อยได้ไหม อย่าปล่อยให้ตัวฉันคอยเธอก็รู้ทั้งหัวใจเงินในกระเป๋าฉันใกล้หมดแล้วอยากได้ยินว่าเยียวยามากกว่านะจ๊ะเธอนั้นก็รู้ดี เยียวยาฉันสักทีได้ไหมเธอ เยียวยาฉันสักหน่อยได้ไหม เยียวยาฉันสักนิด ได้ไหม
ก็จบไปแล้วนะครับทุกคนนะครับกับบทเพลงเยียวยาหน่อยได้ไหมนะครับก็ตอนนี้สถานการณ์โควิดก็ระบาดอย่างหนักนะครับแล้วก็ตอนนี้นะครับรัฐบาลนะครับก็ประกาศมาตรการเยียวยามานะครับกับ10จังหวัดนะครับที่ล็อกดาวน์ครับก็ได้มาตรการเยียวยาไปนะครับแต่ว่าประเทศไทยมี77จังหวัดนะครับดังนั้นนะครับยังขาดอีก67จังหวัดนะครับที่ยังไม่ได้เยียวยานะครับเพราะว่าโควิดระบาดเนี่ยมันระบาดทั้งหมดนะครับแล้วก็มันเป็นความลำบากเท่ากันทั้งหมดพี่อันยกตัวอย่างง่ายๆเลยกันนะครับกับอย่างนักดนตรีเนี่ยเห็นไหมครับว่าคุณนะครับไม่สามารถเล่นดนตรีได้ครับหรือผับมันก็เปิดไม่ได้นะครับไม่ได้เปิดแค่10จังหวัดนะ เปิดไม่ได้ทั้งประเทศนะครับพี่อันถามง่ายๆครับตอนนี้ผับจังหวัดไหนเปิดให้นักดนตรีไปเล่นได้บ้างจังหวัดไหนนะครับมีอีเวนต์ให้สามารถลงเล่นดนตรีได้บ้างเห็นไหมครับมันไม่มีดังนั้นนะครับผลกระทบมันเนี่ย77จังหวัดนะครับดังนั้นเนี่ยก็ถ้าเกิดจะเยียวยานะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับขอให้เยียวยา77จังหวัดนะครับเนาะเพราะว่าตรงนี้มันเป็นความลำบากร่วมกันนะครับมันก็แบบว่าเป็นอะไรที่ต้องใช้เงินเยียวยาเยอะอ่ะพี่ก็เข้าใจนะว่าการเยียวยาทุกคนเนี่ย77จังหวัดมันใช้เงินเยอะแต่มันมีความจำเป็นไงครับเพราะว่าคนไทยมันลำบากทุกจังหวัดนะครับเพราะว่า อย่างเมื่อกี้ยกตัวอย่างนักดนตรีก็เอาคิดง่ายๆยกตัวอย่างให้ดีต่อไปแล้วกันสมมุตินะครับเขาอยู่ใน10จังหวัดปุ๊บอ้าวเขาเล่นไม่ได้เขาจะไปอีก67จังหวัดแล้วเขาสามารถเล่นได้หรือเปล่าล่ะเขาก็ไม่สามารถเล่นได้เหมือนกันนะครับเห็นไหมครับจังหวัดอื่นๆก็เหมือนกันหรือคนนำผับเนี่ยผมเปิดอยู่ที่กรุงเทพไม่ได้ผมไปเปิดอยู่ที่อุดรได้ละผับตอนนี้ให้เล่นเพลงอะไรเงี้ยก็เปิดไม่ได้เหมือนกันนะครับเห็นไหมครับการจัดเทศกาลรื่นเริงที่คนรวมตัวกันเยอะๆมันก็ไม่ได้นะครับดังนั้นก็ต้องเข้าใจนะครับว่า มันลำบากทุกคนนะครับดังนั้นก็ถ้าเกิดจะเยียวยานะครับฝากไว้ด้วยนะครับว่าเยียวยาให้ครบนะครับ77จังหวัดนะครับอาจจะใช้เงินมากนิดนึงนะครับแต่ว่าเฮ้ยมันก็เป็นความคุ้มค่านะครับแล้วเพราะว่ามันเป็นการช่วยเหลือคนที่เขาลำบากจริงนะครับเพราะทุกจังหวัดเนี่ยมีคนที่เขาลำบากนะครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันครับโอเคครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในเพลงหน้าครับ